ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับคุยเฟื่อง เรื่องดวงดาวในช่วงสิบกว่านาทีสุดท้ายนะฮะยังอยู่กับอาจารย์วันธิดาสงขาวฮะ ท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโน และก็อาจารย์สุภัสสร สีงามฮะเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะฮะ กำลังคุยกันถึงเรื่องดวงเมือง นะฮะผลกระทบที่เกิดจากมฤตยูยกเข้ามาทับ ราศีเกิดของดวงเมือง หรือดาวอังคารเกิดจรเข้าไปราศีพิจิกไปกุมดาวเสาร์ภายใต้ภพมรณะของดวงเมือง แต่มีพระเคราะห์อีกสององค์นะฮะที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง นะครับก็คือราหู ที่เกาะกลุ่มพระพฤหัสอยู่ภายใต้ภพที่ห้าฮะ ภพปุตตะของดวงเมืองก็จะวิเคราะห์กันเป็นทีละดวงทีละดวง นะฮะเพื่อจะให้เข้าใจด้วย
ค่ะ
นะครับ การวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ในเชิงเตือนสตินะฮะ แล้วก็สร้างสรรค์ นะครับเสนอแนะว่าควรจะยังไงยังไง นะครับอ้าวมาเริ่มตรงราหูก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
เนี่ยตอนนี้ราหูอยู่ในราศีสิงห์
ค่ะ
นะอยู่ในภพ
ภพที่ห้าค่ะ
ภพที่ห้าของดวงเมืองแล้วก็จะอยู่ที่นี่ไปถึงเดือน
ค่ะ มิถุนา
เอ่อโน่นแหละ
สิงหา
ปีหกศูนย์ค่ะ
เอ่อปีครึ่งอะนะฮะปีครึ่งอ่ะส่งผลยังไงมั่งอ่ะเชิญฮะ
ปีครึ่งอะค่ะ ค่ะ
ค่ะ ดาวพระราหูนะคะ
ก็
ก็บอกว่ามัวเมาให้ทายราหู ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือน ลาภะโคจรมาสถิตราศีสิงห์ภพปุตตะ ลาภะคือลาภผลรายได้ความสำเร็จ ปุตตะก็คือความยินดีสิ่งใหม่ๆ บุตรหลานบริวาร ความรักครั้งใหม่หรือธุรกิจใหม่ๆ ฉะนั้นเมื่อดาวพระราหูมา ซึ่งเป็นตัวแทนของธุรกิจ หรือธุรกิจใหญ่ๆนักการเมือง และงานที่เกี่ยวข้องกับรูปเงาต่างๆ เช่นรายการทีวี ภาพยนตร์ บันเทิง ฉะนั้นเมื่อพระราหูเจ้าเรือนลาภะโคจรมาอยู่ภพปุตตะ ก็จะมีโชคลาภหรือสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น จะมีการเสี่ยงการลงทุนการทำธุรกิจ
อ่า
ทำให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ปุตตะมาลาภะมาปุตตะ ก็จะมีสิ่งใหม่ๆค่ะ
สื่อใช่ไหม
เกิดขึ้นได้
สื่อทีวี
สื่อทีวี สื่อภาพยนตร์ สิ่งต่างๆ
อ่า
รูปเงาต่างๆค่ะ
ครับ
จะมีการพัฒนาการไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อ่ากสทชอะไรพวกนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเห็นมีข่าวว่ามีเงิน เข้ามาจากการประมูลให้เขา
สะพัดค่ะตอนนี้ ค่ะ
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 นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแสนล้านเลย
ค่ะ
นะฮะเออก็จะได้นำมาช่วย
ประเทศชาติ
พัฒนาประเทศในด้านต่างๆที่มันติดขัดอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้เห็นว่ามีการแบ่งเงินกันละ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะออกเป็นหลายๆส่วนนะฮะไปช่วยด้านโน้นด้านนี้นะฮะ
ค่ะ
ราหูอยู่ตรงนี้ก็มีทั้งให้คุณให้โทษเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไอ้ตรงให้โทษเนี่ยมันน่าจะทำให้คนอาจจะติดอยู่ลุ่มหลงมัวเม
มัวเมา ลุ่มหลง
มัวเมาค่ะ
านะฮะเพราะอยู่ภายใต้ปุตตะไง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง
เรื่องเยาวชน
เยาวชน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรื่องเด็กๆเพราะตรงนั้นเป็นภพปุตตะ
เด็กๆ ค่ะ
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 นะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่ราหูเนี่ยเป็นความมัวเมา
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นความมัวเมาเนี่ยมันก็จะถูกควบคุม
ค่ะ
ค่ะ
นะเหตุที่ควบคุมเพราะมีดาวพฤหัสจรเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นก็จะเห็นว่านะครับมีการพยายามที่จะสกัด
ค่ะ
ค่ะ
ยับยั้งอบายมุขเนี่ย
ค่ะ
นะครับให้ลดน้อยลง
ค่ะ
นะครับปิดบ่อนจับบ่อนย้ายบ่อน
ค่ะ
นะครับขึ้นภาษีสุรา
ค่ะ
ภาษีบุหรี่
ค่ะ
นะฮะพวกเรามีใครสูบบุหรี่มั่งเนี่ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
แต่ผมมีเพื่อนสูบบุหรี่
ค่ะ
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 นะฮะแต่เดี๋ยวนี้คนเลิกบุหรี่กันเยอะนะฮะ
เยอะค่ะ
ค่ะ
นะครับเหตุที่เลิกเพราะอะไร
สุขภาพด้วย เศรษฐกิจด้วย การซื้อพอเขาขึ้นตรงนี้ เขาก็จะมีแนวโน้มว่าไม่ห้ามปุ๊บ
อ่า
เขาก็จะเอาเรื่องราคาสูง เรื่องสุขภาพ ออกสื่อว่า เออ คนรักสุขภาพอย่างเงี้ย
ครับ อ่าคนคน
อ่า รักครอบครัว
คนกลัว
อ่า ใช่เด็กเยาวชนก็มีกฎหมาย
คนกลัว
มีอะไรมาคุ้มครองมาอะไรเงี้ย
นะฮะ คนกลัวว่าไอ้ผลที่มันติดตามมา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะจากการสูบบุหรี่นะหรือจากการดื่มเครื่อง
ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เอ่อเครื่องดองของเมาก็แล้วกัน
ค่ะ มีผลร้ายมากกว่าผลดีค่ะ
อ่าใช่
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
แต่มันก็มีผลดีเหมือนกัน
ค่ะได้บำรุง
ค่ะ
นะ
ปอด
ครับคลายเครียดได้
ค่ะ ได้
ครับ
ค่ะ
คลายเครียดได้บ้างนะฮะ
ก็มีภาษีเข้าเข้ามานะคะ
อ่า นะครับแต่ก็มีผลร้ายเรื่องสุขภาพ
ค่ะ
ค่ะ
อนามัย
ใช่ค่ะ
นะแต่บางคนก็บอกว่าสูบไม่สูบมันก็เป็นอยู่แล้วอะไรนะนะ
<laughs> ค่ะ
เราไม่สูบคนอื่นสูบไง
ค่ะ
อ่ามันก็นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ภายในครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
นะคนภายในครอบครัวก็จะช่วยกันเตือนกันเอง
ค่ะ คนใกล้ตัว
นะครับ อ่าลูก
คนที่รัก อ่า
ลูกเตือนพ่อ
อ่า
นะฮะเมียเตือน
สามี
สามี
ค่ะ
นะจะเมียเตือนผัวก็ได้นะ
<laughs> ค่ะ
นะ คนภายในครอบครัวก็เตือนเตือนกัน
อ่า ค่ะ
นะฮะก็ทำให้สุขภาพประชาชนเป็นไง
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นนะฮะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวนี้คนสูบบุหรี่เนี่ยต้องเพิ่มจำนวนเงินมากขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ขึ้นราคา
เพราะขึ้นราคา
<laughs> ค่ะ
นะมีผลกระทบถึงคนหลายคน
ค่ะ
นะฮะเพื่อนเราหลายคนที่สูบบุหรี่
อืมค่ะ
นะฮะแล้ว
ค่ะ
มีอะไรเกี่ยวกับพระราหูอีกไหม
พระราหูเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่ามัวเมาให้ทายราหูพอมาอยู่ในภพที่ห้าเนี่ยก็ให้ระมัดระวังเยาวชนลูกหลานคนในครอบครัวเนี่ยเชื่อหรือหลงอะไรได้ง่ายๆแล้วเชื่อแล้วหลงนี่คือเป็นเยอะเป็นมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยคนใกล้ตัวนะคะเอ่อคนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วยดูแลสอดส่องนะคะอะไรที่ผิดลู่ผิดทางผิดทำนองคองธรรม ก็เตือนเตือนกันแล้วก็ห้ามปรามกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ครับก็สอดส่องนะ
ค่ะ สอดส่อง
เนี่ยสอดด้วยแล้วก็ส่องด้วย
ค่ะ
นะฮะก็ช่วยกันนะฮะการที่ราหูมาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ที่ยังไม่ได้พูดก็คือนะฮะ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นภพที่ห้าของดวงเมืองก็คือภพปุตตะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถูกปกครองโดย ดาวอาทิตย์
พระอาทิตย์ ค่ะ
เนี่ยพระอาทิตย์ได้หมายถึงบุคคลชั้นสูงนะ
ค่ะ
นะฮะผู้สูง นะผู้สูง
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นพอราหูเข้ามาเนี่ยนะฮะ ต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องความปลอดภัย
สุขภาพ อนามัย ค่ะ
นะฮะ การสูญเสียบุคคลในระดับสูง
ค่ะ
นะครับมันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่สร้างพระราหูมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยพระราหูเข้าเรือนปุตตะเนี่ยมักจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
นะฮะในวงการไง
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลในระดับสูงนะฮะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่มีพระเคราะห์อีกองค์หนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้พูดนะฮะและก็จะพูดให้จบภายในวันนี้ภายในไม่กี่นาทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้านาทีก็แล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ คือดาวพฤหัส
ค่ะ
ดาวพฤหัสได้ปกครองวงการอะไร
วงการ
องค์การศาสนา
ศาสนาวงการ
ค่ะ
อ่าฮะ
ศึกษาแพทย์นะคะสาธารณสุขนะคะแล้วก็การเรียนการ
ฮะ
ดูแลนะคะจริยธรรมศีลธรรมแล้วก็กฎหมายนะคะ
อ่านะฮะ
การ พิจารณานะคะเกี่ยวในเรื่องของวงการศาสนาก็คือกฎหมายด้วยศาสนาด้วยความรู้ด้วยนะคะการศึกษา
ครับ อ่า เอาอย่างนั้น
นะคะการแพทย์ค่ะ
นะฮะเอาอย่างนั้นก็แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เนี่ยวงการศาสนาวงการแพทย์วงการการศึกษา
ค่ะ
สาธารณสุขอ่าเรื่องของกฎหมาย
ค่ะ
เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสนธิสัญญาอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
รวมถึงการเดินทางเห็นไหม
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งการเดินทางไกลทางอากาศ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ทางการเดินเรือก็ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดาวพฤหัสย้ายเข้ามาคุณเห็นไหม จากราศีกันถอยหลังเข้าสู่ราศีสิงห์
ค่ะ ค่ะ
โดยวิธีผิดปกติ
ค่ะ
นะฮะ มันก็มีเรื่องผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องวงการ
ศาสนา
ต่างๆที่เอ่ยมา
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกิดไปกุมกับราหูไง
ค่ะ
นะฮะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นภาพพระล็อกคอทหาร <laughs> ครับ คุณวันเคยเห็นไหมอาจารย์
ค่ะ
ไม่เคยค่ะ
นะฮะเออนะผมก็เห็นภาพแล้วผมก็
ตกใจค่ะ
อ่า
อ่า
เออนะฮะ ก็มันก็มีปัญหาเรื่องศาสนาใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่นี้ที่ที่เห็นชัดคือศาสนา
ค่ะ
นะ เรื่องการศึกษาก็ยัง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 เห็น
ค่ะ
นะฮะเรื่องกฎหมายการยกร่างกฎหมายการ
ศาสนา
ออกกฎหมายการยับยั้งกฎหมายอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการเดินทาง
ค่ะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์
ทางดินค่ะ
ระหว่างประเทศที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะฮะ อย่างสายการบินประท้วง
ค่ะ
นักบินประท้วงเดินทางไม่ได้อะนะเออเกิดความเสียหายขึ้นก็ค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีนกแอร์
ค่ะ
นะฮะเออเมื่อเรามองตรงเนี้ย นะเราก็จะ เตือน คนในวงการพระพฤหัส อย่างไรอ้าวเน้นมาที่วงการศาสนาก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวผู้ทรงศีลเป็นดาวเกี่ยวกับศาสนาศีลศีลธรรมจริยธรรมเป็นดาวครูเป็นดาว
อ่า
ผู้ครองศีล เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ร่วมกับดาวพระราหูตรงราศีสิงห์เนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับวงการศาสนาวงการพระสงฆ์
อ่า
วงการ วงการวงการการศึกษา
อ่าตามความหมายของพระพฤหัส
ตามความหมายของพระพฤหัสบดีนะคะแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการศึกษาระดับสูงจะมีการ
นะฮะ
การเดินทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแล้วก็ให้ระวังสุขภาพอนามัยของบุคคล
อ่า
ภายในประเทศบุคคลระดับสูงอะค่ะ การลองชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าลูกน้องบุตรบริวารต่างๆจะเกิดความเสียหายทำความเสียหายได้เพราะอย่างที่เห็นอยู่เมื่อ
ครับ ครับ
อาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อ่าต้องแยกเป็นข้อๆไง
ค่ะ
นะฮะแต่ละวงการ
ค่ะ
นะวงการศาสนาวงการแพทย์วงการกฎหมายวงการ สาธารณสุขวงการต่างประเทศวงการอะไรไปเรื่อย
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีสติ
ตามความหมายของพระ
พระ
ค่ะ
พฤหัส
พฤหัสบดีค่ะ
ค่ะ
นะฮะ เอามาพูดถึงเรื่อง ศาสนากันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของความสงบ
ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องของครรลองชีวิต นะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นสมณะ นะฮะสมณะคือใคร
สมณะคือพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ถือผู้ครอง่ศีลนะคะ
เอ อ ผู้ครองศีลผู้ถือสันโดษ
ผู้รักษาศีลค่ะ
สมถะ
ค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยโดยปกติเราจะไม่เห็นภาพอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะพระออกมาเดินขบวนก่อม็อบ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วถ้าไม่ยับยั้งความรุนแรงมันก็จะเกิด
ค่ะ
หนักขึ้น
นะฮะเออแล้วมันดูไม่ดี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นในวงการเนี่ยในวงการพระสงฆ์เองก็เถอะนะฮะ ท่านก็บอกว่า นะครับการกระทำบางอย่างเนี่ยมันมีถูกและไม่ถูก
ค่ะ
เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
ค่ะ
นะฮะอ่านะพระเนี่ยต้องเป็นไง
ต้องสันโดษ
นะ เอ่อต้องสันโดษต้องอยู่ในศีลในธรรม
ค่ะ
พระเนี่ยเรียบร้อยกว่าผู้หญิงนะ
สงบ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะผู้หญิงที่เรียบร้อยอะสู้พระไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะ เหตุที่สู้พระไม่ได้เพราะพระเรียบร้อยกว่า
ใช่คือมีสติตลอด
พระอยู่ในศีลอยู่ในธรรม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่ในกรณีพระล็อกคอทหารพระเรียบร้อยไหม ครับเพราะฉะนั้นสมณะก็ต้องเป็นไง
ค่ะ
ครองศีลครองธรรม
อ่าครองศีลครองธรรม
ค่ะ
สงบนะคะ
นะฮะแต่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนพฤหัสกุมลาหู
ค่ะ
ค่ะ
นะภายใต้ภพที่ห้า
ที่ห้า ค่ะ
ตะ
นะฮะเดี๋ยวพอพฤหัสออกไป
ก็
เหตุการณ์พวกนี้ก็น่าจะคลี่คลาย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่กว่าพระพฤหัสจะออกไปอะดิ นะฮะพฤหัสออกจากราศีสิงห์เมื่อไหร่
อ่าออกจากราศีสิงห์วันที่เจ็ดสิงหาค่ะ
วันที่ สิงหา
อ่าเจ็ดสิงหาสองห้าห้าเก้า
ค่ะ
นะฮะตอนนี้มันเดือนกุมภา
ค่ะ
นะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
อีกเจ็ดเดือน
สิงหาอีกหกเดือน
ห้าเดือน ค่ะ
ค่ะ
ห้าหกเดือน
ค่ะ
นะฮะ ก็ ทำใจหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
ก็แบบ หนูว่า
ครับ
ถ้าเกิดอย่างนี้ก็แบบว่าคิดแบบพฤหัสถอยหลังนะคะ
อ่า
ดาวถอยหลังหรือดาวพักราศีก็คือ ให้พิจารณานิ่งคิดทบทวนในสิ่งที่ทำในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่กำลังทำว่าเหมาะสมไหมดีไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยตาม
ครับ อ่า อ่า
ตามการโคจรของดวงดาวหนูว่าอันนี้น่าจะดีนะคะ
ครับ อ่านะฮะก็ร้อนไปถึงนายกรัฐมนตรีอะดิ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะก็บอกเนี่ยบิ๊กตู่อย่าศึกม็อบพระ
ค่ะ
สั่งสองฝ่ายดีเบตปมตั้งสังฆราช
ค่ะ
นะฮะอันนี้เป็นข่าวของ เดลินิวฮะลองลองลองจับภาพนะฮะ
เดลินิว
จับภาพนี้หน่อยนะฮะเออเผื่อจะได้เตือนพวกเราด้วยและคนในวงการ
ค่ะ ค่ะ
พระศาสนาด้วยนะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับเหตุการณ์ในประเทศของเรา
ค่ะ
จะสงบลงได้นะครับ ก็ทุกคนไง
ค่ะร่วมมือ
ต้อง ร่วมมือสมัครสมาน
ค่ะ
สามัคคีกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะฮะ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องในศาสนา
ค่ะ
นะครับเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช พระองค์ใหม่
ค่ะ
นะครับเรื่องศาสนาก็น่าจะ คลี่คลายนะฮะมีอะไรไหม
ค่ะ ก็
ค่อยมีสติเข้าไว้ค่ะ
อ่า
ทำอะไรก็ใช้พระพฤหัสเยอะๆนะคะ
นะครับ อ่ะ นะครับหมดเวลานะฮะอาจารย์วันธิดาสงขาว
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์สุภัสสร สีงามและผมพินโยพงษ์เจริญฮะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ พบกันใหม่เสาร์ที่หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ